นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ สามสิบห้า แกนพลังงาน ลิกเกอร์เป็นซอมบี้กลายพันธุ์ขนาดใหญ่ มีความอาฆาตพยาบาทมาก และก็เป็นซอมบี้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆถึงขีดสุดในเวลาเดียวกัน จริงๆแล้วมันสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของเซรุ่มไวรัสได้ แต่เพราะว่ามันก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของโกวางหลุนด้วย ดังนั้นมันจึงไม่กล้าเข้ามาช่วงชิงเซรุ่มตั้งแต่แรก อีกทั้งมันกำลังเสาะหากลิ่นอายของลิ้นขาดอันนั้น จนไปเจอกับเจ้าจมูกงอนและพรรคพวก จึงได้ทำการชำระแค้นส่วนตัว แล้วก็รอโอกาส ในตอนนี้โกหว่างหลุนก็ตายแล้ว เจ้าลิกเกอร์จึงสามารถลงมือได้ในที่สุด ถึงอย่างไรหากไม่ลงมือในตอนนี้ ไม่นานไทแรนก็จะต้องตามมาทันอย่างแน่นอน โอ้ยบัดซบเอ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเนี่ย ในเวลาเดียวกัน ขณะที่มองไปทางเจ้าลิกเกอร์ที่ร่วงหล่นลงมาจากฟ้า ใบหน้าของวัยรุ่นผมดำที่ถูกเรียกว่าตัวลั่วนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขาเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่า วันนี้ตัวเองจะโชคร้ายขนาดนี้ ตอนแรกเป็นเพราะเต้าหู้เหม็นจึงทำให้ภารกิจของเขาล้มเหลว แล้วตอนนี้เขาก็เพิ่งได้รับหน้าที่ใหม่ด้วยความยากลำบาก ผลสุดท้ายก็ต้องมาเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากขนาดนี้อีกครั้ง เจ้าพวกนี้น่าจะรู้ถึงการคงอยู่ของเจ้าลิกเกอร์ก่อนล่วงหน้าแล้วแน่ๆ แต่ไม่ยอมบอกรายละเอียดให้เขารู้ บัดซบเอ้ย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ในใจของตัวลั่วนั้นจะรู้สึกหดหู่จิตตกก็ตามที ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ กับภารกิจใหญ่เช่นนี้ เขาจะยอมแพ้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด ในเมื่อเรื่องมันเป็นเช่นนี้ นาทีต่อจากนั้น อารมณ์ความรู้สึกมากมายในดวงตาของตัวลั่วก็มาลายหายไปในทันที แล้วมีแววตาที่แสนเย็นชาและไม่สนใจเข้ามาแทนที่ จากนั้นก็ชักปืนออกมาเล็งไปที่เจ้าลิกเกอร์โดยไม่พูดไม่จา ก่อนจะเหนี่ยวไกออกไปอย่างไม่ลังเลสักนิดเดียว ต่อมาเสียงปืนที่รุนแรงสามครั้งก็ดังขึ้น กระสุนสามนัดได้ฝ่าความมืดออกไปราวกับสายฟ้า พุ่งตรงไปที่หัวและดวงตาทั้งสองข้างของเจ้าลิกเกอร์โดยตรง เห็นได้ชัดว่า ตัวลัวต้องการฉวยโอกาสจู่โจมในยามที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันระวังตัว เพื่อจัดการเจ้าตัวน่ากลัวตัวนี้ซะ แต่ทว่าเขาดันประเมินความสามารถของเจ้าลิกเกอร์ตัวนี้ต่ำเกินไป ถ้าตรงหน้าของพวกเขาในตอนนี้คือเจ้าลิกเกอร์ที่เพิ่งจะกลายพันธุ์อย่างเสร็จสมบูรณ์ในตอนแรก กระสุนสามนัดนี้ของตัวลั่วก็คงจะปลิดชีพได้สำเร็จ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ ความสามารถในการสังหารและการกลืนกิน รวมไปถึงน้ำฝนที่เทกระหน่ำเสริมสร้างความแข็งแกร่งในหลายวันมานี้ เจ้าลิกเกอร์ตัวมหึมาที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขาในตอนนี้ ไม่ใช่ตัวอ่อนแอเหมือนตอนแรกอีกแล้ว พริบตาเดียวที่กระสุนสามนัดนี้พุ่งเข้าใส่เจ้าลิกเกอร์ ดวงตาที่เล็กละเอียดของเจ้าลิกเกอร์ ก็ได้ฉายแววกระหายเลือดขึ้นมาแวบหนึ่ง จากนั้นมันก็อ้าปากที่กว้างราวกับสิงโตนั้น ก่อนที่ลิ้นยาวๆที่ฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังแข็งแกร่งกว่าตอนแรก ได้พุ่งออกมาจากปากราวกับฟ้าแลบสีเลือด ตรงเข้าปะทะกับกระสุนสามนัดนั้น จากนั้น ภาพที่ไม่อยากจะเชื่อก็เกิดขึ้น พริบตาเดียว เสียงปะทะของโลหะอย่างรุนแรงก็ดังขึ้น เมื่อเปลวไฟที่เปล่งประกายอยู่ในค่ำคืนที่ฝนตกกระหน่ำทั้งสามสายนั้นพุ่งออกไป กระสุนที่เดิมทีต้องการจะยิงเข้าใส่เจ้าลิกเกอร์ตัวนั้น ก็ถูกลิ้นยาวๆของมัน ปัดออกจนลอยไปตกบนพื้นที่อยู่ไกลๆออกไปในทันที ฮะ เมื่อเห็นภาพนั้น รูม่านตาของตัวลั่วก็หดลงทันที เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการตอบสนองของเจ้าลิกเกอร์จะเร็วถึงขนาดนี้ เร็วจนกระทั่งขัดขวางกระสุนเอาไว้ได้ แต่เนื่องจากความพิเศษบางส่วน หลังจากที่ตัวลั่วได้เข้าร่วมในสงครามนี้แล้ว อารมณ์ความรู้สึกมากมายเหล่านั้นก็ได้ถูกกดทับเอาไว้ ดังนั้นต่อให้ต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้ สีหน้าของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แต่ยังคงยิงโจมตีเจ้าลิกเกอร์อย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าความน่ากลัวที่สุดของเจ้าลิกเกอร์ก็คือความเร็วและการตอบสนองที่พอๆกันของมัน ดังนั้นแทบจะได้พริบตาเดียวกับเสียงปืนที่ดังขึ้นมาอีกครั้ง รูปร่างใหญ่โตของเจ้าลิกเกอร์ตัวนั้นก็กระโดดไปข้างหน้า พร้อมทั้งหลบหลีกกระสุนเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว ก่อนพุ่งเข้าไปหาตัวลั่วทันที แต่สเปดเอที่รองจากไพ่คิงและเสี่ยวหวังในบริษัทแล้ว ศักยภาพของตัวลั่วย่อมไม่มีเพียงแค่นี้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นเจ้าลิกเกอร์ที่กระโดดพุ่งเข้ามาและสามารถหลบหลีกกระสุนที่พุ่งออกไปของตัวลั่วได้ในพริบตา รูม่านตาของตัวลั่วก็หดลงเช่นกัน หลังจากนั้นเท้าขวาของเขาก็เตะออกไปเพื่อเบี่ยงเบนจากจุดศูนย์กลาง หลังจากนั้นก็ม้วนตัวหลบด้วยพลังทั้งหมด หลบหลีกออกไปทางด้านซ้ายด้วยความเร็ว ขณะที่ตัวลั่วกำลังม้วนตัวหลบอยู่นั้น ก็ได้ยิงปืนใส่เจ้าลิกเกอร์หนึ่งนัดไปพร้อมกัน ครั้งนี้กระสุนไม่ได้ร่วงลงแต่อย่างใด มันได้ยิงใส่บนตัวของเจ้าลิกเกอร์ที่ลอยเคว้งอยู่บนอากาศอย่างโหดเหี้ยมจนสามารถสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของมันได้ แต่ในการป้องกันของเจ้าลิกเกอร์นั้นเพิ่มระดับขึ้นอย่างน่าตกใจ ดังนั้นถึงแม้ว่าในมือของตัวลั่วจะมีปืนพกรุ่น พี สองสองหก ที่ได้รับการแก้ไขดัดแปลงแล้วกระสุนของมันยังสามารถเจาะเข้าเสื้อเกราะกันกระสุนจนทะลุได้ก็ตาม แต่สำหรับร่างกายในตอนนี้ของเจ้าลิกเกอร์กลับไม่ก่อเกิดประสิทธิภาพที่ดีนัก เพียงแค่สร้างรอยแผลเล็กน้อยและฝังอยู่ในเนื้ออันแข็งแกร่งราวกับโลหะของเจ้าลิกเกอร์เท่านั้น แรงปะทะทั้งหมดของกระสุนเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถขัดขวางเจ้าลิกเกอร์ตัวนี้ได้ จากนั้นเสียงที่น่าตกใจก็ดังขึ้นมา ลิกเกอร์ได้ร่วงลงมาห่างจากตัวลั่วไม่ถึงห้าเมตร ลิ้นยาวๆของมันได้ยิงพุ่งออกมาราวสายฟ้าและพุ่งตรงไปที่หัวของตัวลั่วอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าภายใต้สถานการณ์ที่เจ้าไทแรนใกล้จะมาถึงนี้มันไม่มีกระจิตกระใจจะเสียเวลากับอาหารเหล่านี้เลย แต่ทว่าตัวลั่วที่ประเมินศักยภาพของเจ้าลิกเกอร์นั้นต่ำไปเหมือนเหมือนกับที่เจ้าลิกเกอร์ได้ประเมินศักยภาพของตัวลั่วต่ำไปเช่นกัน ปลดล็อก ในขณะที่ลิ้นยาวๆของเจ้าลิกเกอร์พุ่งตรงไปหาต้าลั่วอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจนั้น เพียงแค่พริบตาเดียวที่ลิ้นคมกริบสีแดงเลือดใกล้จะชนกับดวงตาของตัวลั่วนั้น ในเวลานั้นร่างกายของเขาเหมือนได้ปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมา กล้ามเนื้อทั้งตัวของเขาได้ปูดขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง ระดับความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันมือซ้ายก็ได้ชักมีดสีดำที่เหน็บไว้ที่เอวออกมาราวกับสายฟ้าแล้วตัดไปที่ลิ้นยาวๆที่พุ่งออกมานั้นอย่างรวดเร็ว วินาทีที่เกิดเสียงโลหะกระทบกันอย่างรุนแรงก่อนจะมีแสงสีเลือดนั้นพุ่งออกมาจากลิ้นยาวๆของเจ้าลิกเกอร์ตัวนี้อย่างฉับพลัน เมื่อเจ้าลิกเกอร์ตกลงถึงพื้นมันก็รีบกระโดดถอยหลังและหันกลับมายืนอย่างมั่นคง เขาสามารถขัดขวางการโจมตีที่ฆ่าชีวิตไว้ได้ และดูเหมือนการขัดขวางเจ้าลิกเกอร์ครั้งนี้จะทำให้มันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อเห็นภาพนี้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์จึงเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาไม่น้อย พวกเขาเพิ่งค้นพบว่าศักยภาพของตัวลั่วนั้นน่ากลัวกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ซะอีก แต่ในเวลานี้ฮวางซางกลับสังเกตเห็นว่า ถึงแม้ว่าตัวลั่วจะขัดขวางการโจมตีของเจ้าลิกเกอร์ไว้ได้ และดูเหมือนจะได้เปรียบกว่าก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้วมือขวาที่จับมีดสั้นด้ามนั้นไว้กลับสั่นเทาเบาๆ ยิ่งไปกว่านั้นง่ามนิ้วของเขาก็เกิดฉีกขาดจากการปะทะกันอย่างรุนแรง จนมีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่า เพื่อการขัดขวางการโจมตีนี้ เขาต้องแลกเปลี่ยนกับกำลังไม่น้อยเลย ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ กลัวว่าเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าลิกเกอร์ก็เป็นได้ ระบบ เมื่อคิดได้ในใจของควางซางก็ร้อนใจขึ้นมาทันใด พร้อมกับนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ในทันที ก่อนจะพูดขึ้นในใจว่า ทำไมฉันฆ่าโกหวังหลุนไปแล้ว ถึงยังไม่ได้รับการชดเชยพลังอีกล่ะ เขาก็เพิ่งจะนึกได้ เมื่อยึดจากความเคยชินที่ปฏิบัติมาแล้ว ถ้าเขาฆ่าซอมบี้ที่มีพลังแข็งแกร่งได้หนึ่งตัว เขาก็น่าจะได้รับพลังที่เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้เขากลับไม่ได้พลังจากโกวังหลุนแม้แต่นิดเดียวเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซอมบี้ขั้นสูงมีแกนพลังงานของตัวเองอยู่แล้ว มีเพียงต้องช่วงชิงแกนพลังงานนั้นมา ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ไม่สามารถดูดซับพลังงานนั้นได้ ในเวลานี้ เสียงของระบบก็ดังขึ้นอีกว่า แต่พลังชีวิตนั้นแข็งแกร่งเกินไปสำหรับ host การดูดซับพลังงานนั้นจะนำมาซึ่งผลดีมหาศาลแก่ตัว host ก็จริง แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็จำเป็นต้องใช้เวลายาวนาน จึงจะสามารถย่อยพลังงานนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้น ระบบจึงช่วยรวบรวมพลังความเป็นความตายหยินหยางไว้อย่างสุดพลัง เพียงแค่ host ต้องทำการ restart พลังเหนือมนุษย์ขึ้นมาใหม่ แล้วนำพลังเหนือมนุษย์ไปรวมตัวผ่านทางสื่อกลางของผู้กันพิพากษา มาดูดซับแกนพลังงานของสิ่งมีชีวิตนี้ ถึงแม้ว่าทำอย่างนี้แล้วจะไม่สามารถเสริมสร้างร่างกายของ host ได้มากมายนักก็ตาม แต่พลังเหนือมนุษย์นั้นกลับเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น และยังสามารถใช้พลังเหนือมนุษย์มารักษาพลังชีวิตได้อีกด้วย ดังนั้น วิธีการนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของ host ในสถานการณ์เช่นนี้ แน่นอนว่าระบบไม่ต้องการเห็นฮวางซางถูกศัตรูฆ่าตาย ดังนั้นไม่ต้องรอให้ฮวางซางเอ่ยปาก ระบบก็หาวิธีช่วยฮวางซางอยู่แล้ว ในเวลานี้ เมื่อสิ้นเสียงของระบบ ฮวางซางสัมผัสได้ถึงพลังเหนือมนุษย์ภายในที่เดิมทีใช้เกินขีดจำกัด กลับได้รับความชุ่มชื่นของพลังงานบางอย่างขึ้นมาอย่างฉับพลัน ความรู้สึกกระฉับกระเฉงได้เกิดขึ้นมาใหม่ แสงสว่างสีขาวดำก็ได้รวมตัวขึ้นมาอีกครั้งในฝ่ามือของเขา กลายเป็นพู่กันสีขาวดำ หรือพูดได้อย่างมั่นใจว่า นี่คือพู่กันพิพากษาที่ระบบเคยพูดไว้ และในเวลาเดียวกัน เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวของฮวางซางอีกครั้ง
ใช้พู่กันพิพากษาเสียบเข้าไปในหัวใจของปีศาจตนนั้น ในนั้นมีแกนพลังงานของมันอยู่
เข้าใจแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ฮวางซางก็กัดฟันกรอด แล้วพยายามระงับความเจ็บปวดอันน่ากลัวที่แผ่ขยายออกมาจากร่างกายของเขาไว้ ก่อนใช้พลังเฮือกสุดท้าย ปีนป่ายเข้าไปหาซากศพของโกหวางหลุนทีละก้าวทีละก้าว จากนั้นก็กวัดแกว่งพู่กันพิพากษาในมือขึ้น มันดูเสมือนกับสว่านโละอันหนึ่ง เสียบเข้าไปตรงหัวใจของโกหวางหลุนอย่างโหดเหี้ยมทันที สิ่งที่ฮวางซางคาดไม่ถึงก็คือ ภายใต้ปลายพู่กันสีดำสนิทของผู้การพิพากษานั้น ร่างกายที่แข็งแรงของโกหวางหลุน กลับอ่อนนุ่มลงราวกับขนมเค้กอย่างคาดไม่ถึง ไม่มีแรงแม้แต่จะขัดขวาง ผู้การพิพากษาจึงเสียบเข้าไปตรงหน้าอกและทะลุเข้าไปในหัวใจโดยตรง ต่อมาหลังจากที่หัวใจของโกหวางหลุนได้ถูกเสียบด้วยผู้การพิพากษาแล้ว ฮวางซางเองก็สัมผัสได้ว่าตัวเองนั้นได้ทำการติดตั้งดินปืนที่ทำให้เกิดการลุกไหม้นั้นขึ้นมา พลังงานที่ทั้งแข็งแรงและมหาศาลนั้นได้ระเบิดออกมาจากหัวใจของโกหวางหลุน แล้วพุ่งเข้ามาผสานในผู้การพิพากษานั้นด้วยความเร็วจนน่าตกใจ จากนั้นแสงสว่างแสบตาก็เปล่งรัศมีออกมาจากผู้การพิพากษาในทันที